ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ดิฉัน นางสาวนริศรา ใหลน ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนอนุบาลจุมพลพลพิสัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสอง ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ภูมิลำเนา อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ประวัติการศึกษา จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนพานพร้าว จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ประวัติการรับราชการ เริ่มเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนอนุบาลจุมพลพลพิสัย หน้าที่ที่ได้รับผิดชอบด้านการสอน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับสอง ปฏิบัติหน้าที่เวรวันอังคาร งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานกลุ่มงานบริหารวิชาการ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย
ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าเป็นผู้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ทั้งกิริยา ท่าทาง และการพูดสื่อสารกับผู้เรียน ด้วยท่าทีที่สุภาพมีมารยาท เป็นผู้รักษาไว้ซึ่งกฎระเบียบ แบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติราชการ โดยเป็นบุคคลที่เคารพและปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาระเบียบวินัยของทางราชการ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนาอย่างเคร่งครัด โดยยึดหลักพรหมวิหารสี่เป็นธรรมประจำใจ ในการอบรมสั่งสอนผู้เรียน ประกอบด้วย เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา และการปฏิบัติตามศีลห้าอย่างสม่ำเสมอ และการเข้าร่วมศาสนกิจของพระพุทธศาสนาทุกครั้งที่มีโอกาส จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นผู้พัฒนาวิชาชีพ โดยศึกษาค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆ อยู่เสมอ เพื่อนำมาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้น รวมทั้งพัฒนาบุคลิกภาพของตนเอง เพื่อให้เหมาะสมกับการเป็นข้าราชการครู โดยแต่งกายสะอาด สุภาพ เรียบร้อย และเหมาะสมกับกาลเทศะ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ไปพัฒนาตนเอง พัฒนางาน และใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิต จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนก่อนเวลาเรียนทุกครั้ง เพื่อเตรียมความพร้อมของอุปกรณ์ในการจัดการเรียนรู้ และเตรียมความพร้อมของผู้เรียนก่อนเข้าสู่บทเรียน และหมั่นศึกษาหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้เหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ตระหนักว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีความสำคัญและจำเป็นต่อสังคม พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม และพึงปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิใจ ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ใช้สื่อการเรียนการสอนจากหลายๆแหล่ง เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้เกิดขึ้น เช่น สื่อการสอนวิดีโอ จัดทำใบงานและใบความรู้ นอกจากนั้นยังมีการพัฒนาตนเองให้ทันต่อเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศทางด้านอาชีพทุกครั้งที่มีโอกาส และนำความรู้ที่ได้รับมาถ่ายทอดให้กับผู้เรียนอย่างเต็มที่ การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าสร้างบรรยากาศในห้องเรียนให้อบอุ่น ให้ผู้เรียนมีอิสระในการคิด และการทำกิจกรรมต่างๆ และมีการจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้สะอาดเรียบร้อย พร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงวิชาชีพครู พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนความรู้ และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายการทางวิชาการ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถมาใช้ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ทั้งเพื่อนร่วมงาน นักเรียน และชุมชน เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร โดยเน้นที่กระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม และผลงานของกลุ่ม งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียนเสมอ โดยได้รับผิดชอบทำหน้าที่เวรประจำวันอังคาร โดยข้าพเจ้าปฏิบัติตามหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ให้บังเกิดผลสำเร็จและทันเวลาตามที่กำหนด การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าหมั่นพัฒนาตนเองในด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาประยุกต์ใช้กับกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียน ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมผลงาน การนำเสนอการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ